แม่โบปลื้มใจแรงค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า แม่โบนั้นปลื้มใจลูกสาวน้องเจน้องมะลิโชว์สเต็ปแดนซ์สุดพลิ้วบนเวทีค่ะ ปลื้มใจแทนจริงๆนะคะ ล่าสุดความภูมิใจของคนเป็นแม่นั้น เมื่อได้เห็นความสำเร็จทีละขั้นของลูกๆ โบแวนด้าคุณแม่คนเก่ง สุด strong ของน้องมะลิพาขวัญสาวน้อยในวัย 9 ปีค่ะ และก็ลูกชายอย่างน้องเจ กาญจนโสพล อยู่ในวัย 19 ปี ซึ่งต้องบอกว่าเด็กๆทั้งสองมีความสามารถล้นหลามจริงๆ กันล่าสุดค่ะน้องเจขึ้นโชว์ในงานเด็กแดนโปรเจกต์ 2023 iDream Idol ซึ่งบนเวทีนั้นจะเห็นได้ว่าน้องมะลิก็มาร่วมแจมร่วมสร้างสีสันในการออกสเต็ปแดนซ์เห็นได้ว่าลีลาการแสดงพริ้วทั้งพี่ทั้งน้องเลยทีเดียวละค่ะ แม่โบเห็นแบบนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ภูมิใจแทนจริงๆ ปรบมือให้กับเด็กๆไปด้วยเลยละค่ะ